จะไปจะไปยังไงวะเนี่ย
มาทำอะไรนครนายกเนี่ย
เอามาดูที่ที่ของคุณหญิงพี่หญิงเขาอะ
เอาพี่ยิงเขาเนี่ย
เออ
โอ้โหพอมาดูบ้านนี่
ถือว่า ไม่ใช่บ้านอันนั้นคือที่ของคุณลุงเมื่อกี้แกเดินมาคุยแล้ว
อ่า
นิสัยดีด้วย
จัดไป
เออแกก็ขุดสระปลูกไม้มุไอ้มะนาวเขาเรียกอะไรลูกอะไรนะ มะม่วงหาวมะนาวโห
อ่าฮะ
นั่นน่ะลูกเต็มเลยนะ
โอ้โห
โอ้ทำทำสวนเกษตร
แจ๋วๆเลยทรงผมแว่นตา
อ่ะอ่ะ
ชุดอันนี้คือรับสงกรานต์เลยใช่ไหม
นี่เลยเนี่ยวันนี้ก็
เออ
จะวันที่สิบเข้าไปแล้ว
คือช่วงสงกรานต์แหละคลิปมันปล่อยช่วงสงกรานต์เลยแหละ
อ่ะ เออ
อ่าก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม
อ่ะสวัสสวัสดีครับแหมลืมเลย
อ่า
อ่ามันต้องเจอกันต้องสวัสดีเนาะ
อ่าครับผมอ่า
อ่า อ่าเรียกอะไรคนไทย
อ่า
ไปลามาไหว้
ใช่
อ่าวันนี้เราก็มาอยู่ที่นครนายก
นครนายกอยู่อำเภอเมืองเลยนะ
เนี่ยนะ
อ่าฮะ
เอ้ยมันก็ตัว ไอตัวเมืองตัวจังหวัดนครนายกมันก็สิบกิโลเอง
ใช่ก็คือแปลงที่ดินน่ะมันเป็นที่ดินเปล่าๆแหละแต่ว่ามันอยู่ที่อำเภอเมือง
เออ อ๋อ
ได้ข่าวว่าบะหมี่โหน่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บะหมี่โหน่งอร่อยเฉยๆไม่มีอะไร
<laughs> บะ อ๋อ นึกว่าเห็นเขาบอกว่าบะหมี่อะไรน้ำซุปหัวหมาอะไรไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่อันนี้คือใช่
ใช่เลยเหรอ
ใช่ก็ที่เขาพูดในชิงร้อยกันนะมันคือเรื่องจริง
อ๋อเฮ้ยจริงป่ะเมื่อกี้
เนาะ
<laughs> แวะไปกินเนี่ยไม่กล้ากินเลย
แน่
ที่ไม่กล้ากินเนี่ยไม่ใช่กลัวอะไรหรอกไม่มีตังค์
<laughs> หยอกๆนะครับพี่โหน่ง
<laughs> เออ
เออแปลงเนี้ยมันห่างจากบะหมี่โหน่งอ่ะแค่ประมาณสักสิบ
สิบสองสิบสามโลมั้ง
อ่าประมาณนั้น
เพราะว่าเรามาคนละทางเมื่อกี้เรามาทางนี้
เนาะ ใช่
ไอ้หลานก็มาทางนี้
ใช่ คืออ่ะ
<laughs> งงไปหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวแปลงที่ดินเอางี้อยู่ตรงนี้ก่อนอ่า
อ๋อ
แปลงที่ดินคืออยู่ข้างหน้า
โอ้โหเขาจากถนนเข้าไปนี่ ยี่สิบกว่าเมตรมั้งเนี่ยกันไว้เนี่ย
โอ้โหเอาเรื่องละกัน
เออ
เนี่ยเขตเสาอันนี้คือเสาไฟใช่ไหม
อ่ะ
ถนนแล้วก็การไปอีกเนี่ยเขตของเราอยู่หลังหลังเสานั่นเลยนะ
เอาไฟแรงต่ำว่างั้นเถอะ
ใช่หลังเสาไฟแรงต่ำคือเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่รถจอดที่เขาทำเป็นทางเข้าเนี่ยคือมันเป็นเขตถนนทั้งหมดเลย
อืม โอ้
เออเราสามารถถมแล้วมาใช้สอยได้
เออ
นะถมสามารถใช้สอยได้ไม่ต้องวางท่อด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ย
อ้าว ข้างข้างหน้าแล้วก็เหมือนทำเป็นสระเลยเนาะ
ใช่
อ๋อแต่แต่ละจุดนี่หน้าตรงนี้ก็มีบ้านลุงก็มีเลยไปนู่นก็มี
อ่า อ่ามีกันหมดทุกคนนะมันเหมือนมันเหมือนคล้ายๆว่าเป็นที่เกินอ่ะอ่าประมาณนั้น
เออ แสดแสดงว่าที่นี่แหล่งน้ำดีดิ
แรงน้ำเนี่ยก็ดีตรงนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยจริงเปล่าวะ
ลงมาสักขนาดนี้
ดูรถมั่ง
อ่ะไป นี่พามาชมแหละเอ่อคลองน้ำช่วงเมษา
แต่ อ๋อ เออ
ช่วงหน้าร้อน
ถือว่ายุบลงแต่ว่าไม่ถึงก็แห้งแบบเป็นดินเลยนะ
เนี่ยคือมันมันคงไม่มีแรงกว่านี้แล้วแหละ
อ่าแล้วเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้แอบไปส่องคุณลุงแกทอดแหหาปลาอยู่
เนาะ ประมาณนี้ ยังไงดี
ได้ที่
ได้ได้อะไร
ได้ปลา
นี่
เป็นปลาชะโด
โอ้มีปลาชะโดด้วยเหรอ
เออแสดงว่าทีเนี้ยน้ำดีอ่าดินดีแล้วก็ปลาในชุกชุมว่างั้นเถอะ
ใช่นู่นก็คนหนึ่งเขากำลังหาอยู่นู่น
อ่านู้นเดี๋ยวเราต้องพอเราถ่ายทำเสร็จก็ต้องไปแจมหน่อย
อ่าใช่
เพราะเรื่องเรื่องคือจะไปขอเขา
เออ
เอาปลามาทำกิน
เออก็ดีเนาะ
<laughs> เฮ้ยปลาธรรมชาติเนี่ยอร่อยนะ
ใช่ดีกว่าเลี้ยง
แต่อย่างเงี้ยเนี่ยเนื้อที่ของผู้หญิงเขาเนี่ยสิบเอ็ดไร่หนึ่งงานหกสิบแปดตารางวาเนี่ยเราสามารถขุดสระเลี้ยงปลาได้ด้วย
ใช่เพราะว่ามันติดกับแหล่งน้ำเนาะเพราะว่าเราก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำอะไรดี
เออ โอ้โห
เราก็มีหน้าที่นำเสนอและอธิบายไปให้หมดว่ามันมียังไงลักษณะยังไงเนาะเผื่อคุณผู้ชมสนใจมีไอเดียอะไรก็ลองแชร์กัน
นี่ อ่า ไอหลานเนี่ยข้างร้านมีโหน่งเมื่อกี้ลูกอะไรนะมะยงชิด
ใช่
เป็นแถวเลยของฝาก
โอ้โหของดีของเด็ดของดัง
คือว่า มะยงชิด ยังงงอยู่มะยงชิดกับมะปรางเนี่ยอันไหนมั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 นเหมือนกันนะ
เออ
เหมือนกันป่ะ
มันคล้ายๆกันนะลุง
เออ
มันมีทริควิธีการดูไหม
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวจะขากลับไปจะต้องถามเขาดูสิ
นี่
เออ
อ่ะลองดูแต่ตอนนี้มาดูที่ของเราก่อน
เออ
นะที่ตรงเนี้ยมันมีดีมีเสียใช่ไหมลุง
เอา มีสิ
อ่ะ
ข้อดีคืออ่ะมันอยู่ในชุมชนแต่ไม่ได้แบบหลังคาติดกันนะ
อ่าใช่
เออ
ถ้าสังเกตดูเดี๋ยวขึ้นภาพมุมสูงให้คือมันมีแต่บ้านเรือนน่ะที่อยู่ตรงถนนลาดยางเนี่ย
อ่า
บ้านเรือนทำสวนปลูกมะม่วงขุดสระน้ำเลี้ยงปลา
โอ้โหเยอะ
ใช่เพราะว่ามันติดคลองเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาขุดคลองไว้เลี้ยงปลากัน
อ่า
เนาะถ้าสังเกตจากมุมสูงโอ้โหขุดบ่อเพียบเลย
และทีเนี้ยดินออกดินดำๆนะ
ใช่
เออ
คือเน้นจะจะเป็นปลูกสวนเกษตรก็ได้เลยนะ
ได้
อ่า
ที่ลุงผ่านมามีอยู่ประมาณสักสองไร่เนี่ยทำเขาเรียกสวนทุเรียน
อ่า
น่าจะทดลองสูงประมาณสัก สองสองเมตรกับสามเมตรได้แล้วละต้นสูงนะถือว่าใช้ได้เลยละ
อ่า โอเค ได้เดี๋ยวอธิบายหน้ากว้างก่อนสิลุง
เออเอาสิมานี่เลย
ไอ้นี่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 เห็นเห็นหมุดแล้วหมุดตรงนู้น
อ๋อนี่ไงเออ
ตรงนั้นเลยนะ
อ่ะ
เนี่ยหมุดตรงนั้นน่ะล้อ
เลาะเสาไฟมา
ล้อเสาไฟมา
คันนี้เลย
จนมาถึงหมุดตัวนู้น
นี่ ถึงริมรั้วเนี่ย
อ่าหมุดตัวแดงๆตัวนู้น
กี่เมตร
สามสิบเมตร
เฮ้ย
นะ
จริงป่ะ
ใช่หน้ามาสามสิบเมตร
ลึกอ่ะ
ลึกกว่าโอ้โหหกร้อยเขาเรียกว่าเส้นอะไรเนี่ย
เส้นหมี่
อ่ะเส้นหมี่แล้วกัน
บะหมี่โหนงบะหมี่โหนงเลย
อ่าใช่
แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นน่าเกลียดนะเพราะด้านหลังนี่แล้วก็ขุดสระดิขุดสระเอาดินมาถมด้านหน้า
ใช่ อ่าจะเป็นร่องสวนหรืออะไรก็แล้วแต่
เออ
เนาะจะจะขุดบ่อมันก็ work นะเอาไว้เก็บน้ำได้ด้วย
ใช่
นะก็ลองดูนะมันก็เราก็บอกตามตรงมันมีมีมีดีมีเสีย
อ่ะ
เนาะอยู่ที่ใครพิจารณาไอคนที่บอกว่า
ใช่
ไอคนที่ไม่ชอบแปลงเล็กๆเอ้ยไอคนที่ไม่ชอบแปลงใหญ่ๆเขาก็จะบอกว่าโอ้มันใหญ่ไป
อ่ะ
เนาะไอคนที่ชอบแปลงใหญ่ๆมันก็เขาก็อาจจะชอบใจ
เออมันแล้วแต่สไตล์
เรา ใช่เราอยากจะให้สื่อว่าต่างคนต่างความคิดเนาะ
ใช่
อ่าเราก็ใครสนใจแบบนี้ก็ลองดู
เออเราก็นำสู่สายตาท่านผู้ชม
ใช่
อ่าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปไปดูคลิปอื่นของช่องเนี้ยเขามีหลายๆจังหวัดนะ
ใช่ อ่าจังหวัดไหนบ้าง
โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเดี๋ยว วันนี้นครนายกเดี๋ยวจะไปปราจีนอีกแล้วเดี๋ยวจะ
อ่าฮะ
มากลับมาจาก กาญจนบุรี โอ้โหสระบุรี
อ่า อ่าฮะ
ลพบุรีโอ้โห
อืมอันนี้มันเหมือนเป็นคลองลำเลียงน้ำไหม
อ่าใช่
ที่ว่ามันเผื่อเอ่อเอาไว้จากคลองหลักอ่ะ
อ่าระบายน้ำมา
เนาะเขาก็เปิดปิดนะเขาทำท่อแล้วก็เปิดปิดไว้เนาะ
จะทำสวนเกษตรก็ยังมีการทำนาด้วยแถวเนี้ย
อ่าใช่
เออ
นี่ให้ดูเนาะ
โหนู่นนู่นนู่น แม่นกกระยางเห็นไหม
บินขาถ่างอยู่กลางทุ่งนา
ไม่ใช่มันใช่เพลง
อ๋อเหรอ
เออแม่
ไม่ใช่นะ
แต่งเพิ่งแต่งเลยไง
ใช่เพราะเวลาน้ำมันลดลดนะหรือว่ารถไถมันมานกกระยางมันคอยจะตามหลังมาเนาะ
เออกินพวกแมลงพวกอะไรเนาะ
เออเนาะ
กินหอยกินแมลงเออ ก็ธรรมชาติ
ไอ้ฝั่ง ใช่อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองลำเลียงน้ำแต่มันไม่ใช่คลองสาธารณะเราไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
เพราะในโฉนดยังไม่ได้ขึ้น
ใช่ไดโฉนดจะไม่ขึ้น
เออ
เอ่อของเราเนี่ยก็เลาะตามแนวยาวไปเลย
ยาวไปเลย
เท่าไหร่นะกี่กี่ร้อยเมตรนะ หกร้อย
มันหกร้อยเมตร
มาหกร้อยเมตร
เออ
เนี่ยหน้ากว้างมันประมาณนี้แหละมันประมาณรั้วใช่ไหม
เห็นป่ะสุดรั้วนั่นน่ะ
สุดรั้ว
นู่นน่ะเราคงจะเดินไม่ถึงแล้วเนาะ
ใช่สุดรั้วแล้วมันก็จะเลยไปอีกหน่อยหนึ่ง
ก็ เออ
ใช่มันจะมีรอยหักของตามแนวรั้วคือด้านหนึ่งเนี่ยมันมีรั้วแล้วจากบ้านหลังนี้
อ่า
เนาะว่ากันเถอะบ้านของคุณลุง
เออ
นะอ่ะว่ายังไงดีแปลงนี้มันห่างจากบะหมี่โหน่งอย่างที่บอกประมาณสามสิบสี่กิโลประมาณนี้
ว่ายังไง สิบก็ ประมาณนี้
แล้วถ้า เอ่อตรงนั้นก็คือเป็นถนนรังสิตนครนายกเลยใช่ไหมลุง
ใช่
สามศูนย์ห้าเส้นหลักเลย
มันมีอะไรแยกมัคควานอะไรนั่นน่ะ
อ่าใช่
อ่า
คือเอาง่ายๆแปลงนี้มันห่างจากเส้นนั้นนะประมาณสักสิบโล
อ่ะ
จับจากปตทรังสิตนครนายกคลองยี่สิบเก้า
เออสิบกว่ากิโลเองสิบสิบกิโล
อ่าใช่ ประมาณสิบกิโลเนาะ
เออ
อ่าคือตรงนี้มันลงมาจากเส้นหลัก ประมาณสิบโล
เออ
งั้นเถอะอ่ะให้ดูภายในบรรยากาศเนาะ อัน
ถ้ามาจากเวสเกตเนี่ยเก้าสิบเก้าสิบห้ากิโลเอง
อ่ะประมาณนั้น
เออ
อาจจะไม่ถึงด้วยนะ
เออ
อาจจะไม่ถึง
มันมีโอ้โหมันวิ่งออกได้หลายทางนะ
ใช่ อืมเอ่อ
เนี่ย
ให้ดูเนี่ยคือกว้างๆอย่างนี้
อ่า
ปลูกอะไรดีเนี่ยลุง
อ้าวก็อย่างที่บอกไปไงขุดสระทำร่องสวนมาเลย
อ่า
ตรงเนี้ยเราก็สามารถทำเป็นที่จอดรถทำเป็น
เออปลูกบ้านได้ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านจะเป็น
เออ
ร้านชำเล็กๆเนาะได้หมด
เออ
เนี่ยคือให้ดูจากแบบเนี่ยนี่
นี่ดู
พี่
โอ้โห
ลุงเนาะ
ดูดิ
ชุ่มฉ่ำเลยว่างั้นนะ
เฮ้ยนี่อันนี้อันเนี้ย
นี่อะไร
อันนี้น่าจะเป็นไอ้ลูกอะไรนะเปรี้ยวๆอ่ะ
อะไรวะ
เออ
อะไรวะ อะไรวะในลูกอะไรวะ
<laughs> เปรี้ยวๆฝักเขียวๆอ่ะ
มะเฟืองเหรอ
ไม่ใช่ มันงองอหน่อยๆอ่ะ ลูกงองออ่ะ
งั้นขอดูแอบส่องเขาเป็นแนวทางได้ไหม
เออใครรู้ก็บอกหน่อยดิ
อ่าเนี่ยนะต้นนี้นะ
เออเนี่ยสองต้นคูเนี่ย
เนี่ยเนี่ยต้นเนี้ย ลุงยังไม่รู้เลยอ่ะ
มันนึกชื่อไม่ออกแต่มันรู้ว่าลักษณะไง
มันติดอยู่ที่ปาก
เออ
ติดอยู่ที่ปากคายออกมา
ไม่ไม่ใช่คำพูดนะ เท้าใครไม่รู้ติดที่ปาก
ว่าแล้ว เนี่ย <laughs> อ่ะสวนเนี่ยให้ดูเนี่ยก็เป็นมะนาวปลูกกล้วยขนุน
โอ้
โอ้เยอะ
ฝรั่ง
หลากหลาย
เออ
เนี่ยถ้ามาทำเนี่ยคือเราคือมันไม่ต้องถมนะพูดตรงๆแปลงเนี้ยคือขุด ขุดจากบ่อนั่นแหละเอามาแต่งเอา
นี่เขาทำเป็นคันเลยเนี่ย
ใช่
เออ
เขาคันเนี่ยแต่เขาไม่เคยเกานะแปลงเนี้ย
ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เออคนละคันแล้ว
อันนี้ก็ เอาดินจากบ่อแหละมาถมเป็นคันถมข้างหน้า
นั่นแหละ เขาเตรียมลอกล่องลอกลอกท้องร่องเขาเพื่อจะเก็บกักน้ำเห็นไหม
อ่าใช่
ดินที่เขาพุนๆใหม่ๆอ่ะ
ถ้าเรา ทำบ่อทำร่องแล้วก็เลี้ยงปลาปล่อยปลาข้างก็เป็นสวน
โอ้ โดยมากแถวนี้ก็ทำสระปะสระเลี้ยงปลากันเยอะนะบ่อเลี้ยงปลา
ใช่เพราะว่าคลองชลประทานไอ้อยู่ติดตรงนี้เลยไง
แหล่งน้ำมันดีไง
ใช่มันห่างจากแม่น้ำนครนายกก็ไม่เท่าไหร่เองประมาณนี้
แม่น้ำนครนายกรู้สึกจะแปดกิโล
ประมาณนะอาจจะไม่ถึงดีด้วยมั้งอยู่ครึ่งครึ่งครึ่งทางอ่ะ
เนี่ย เออ
อยู่ครึ่งครึ่งทางของทางไปถนนหลักอะรังสิตนครนายก
ใช่
ใช่ซึ่งไอ้แม่น้ำมันก็เชื่อมคลองถึงกันหมดอ่ะ
ก็มันโอ้โหก็มาเมื่อกี้ข้ามมาแม่น้ำแล้วมาข้ามแม่น้ำอีกแล้ว
ใช่เนาะอ่ะก็ลองดูไปตัวเลือกนะขนาดสิบสิบเอ็ดไร่ใช่ไหม
สิบเอ็ดไร่หนึ่งงานหกสิบแปดตารางวา
เขาขายไร่ละสี่แสนเก้า
เอาหรือบอกราคาเลยเมื่อกี้เนี้ย
อ่ะเนี่ยบอกแล้ว
คุยกันมาจะจบคลิปอยู่แล้ว
สี่แสนเก้าเนี่ยโอ้โหราคานี้ราคาเจ้าของเลยนะ
อ่ะ
ถ้าไม่เชื่ออ่ะเบอร์เจ้าของ
เบอร์เจ้าของให้ไปเลย
อ่าเนี่ยผมขึ้นเบอร์เจ้าของให้แล้วนะ
เอาที่โล่งๆนี่นะขึ้นไปเลย
อ่ะ ได้ติดต่อคุยต่อรอง
อ่า
กับเจ้าของได้เลย
คุณอะไรนะคุณหญิง
คุณหญิงนะ
อ่า
คุณหญิงของเรานะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้พิกัดก็เดี๋ยวผมปักไว้ให้นะใต้คลิปเนาะก็ลอง
อ่า อ่า
search เอา
เขาติดตามเรามานานเลยนะคุณหญิงเนี่ย
อ่าฮะ
เขาก็เลยเออได้มีโอกาสเรียกใช้เราแล้วก็เอามาเลย
ได้
ใช่ไหม
นี่โอ้แล้วนี่เราก็จะเดินไปหกร้อยเมตรเลยเหรอ
ไม่ถึงอ่ะคงแค่นี้นะดูแล้ว
อ่าเนี่ยประมาณนี้แล้วกัน
ให้มาดูนี่ไงเราดูบรรยากาศของบ้านคุณลุงเนี่ย
โอ้โห
แล้วดูดินดีไม่ดีดูขนุนเนี่ยลูกติดเต็มเลย กล้วยออกเครือออกปลี นู่นดูไปแถวเลยเนี่ยเฮ้ยถือว่า
โอ้โห
โอเคเลยนะ
คือคือโอ้โหถ้าเก็บทั้งสวนนี่คือบอกเลยรายได้นี่ยุบยับเลย
เออ
อ่า
ก็นั่นแหละก็มีมะยงชิดมีขนุนมีกล้วย เอ่อที่ผ่านมานะ
ใช่ เราโอ้โหเนี่ยถ้ามีสวนใหญ่ๆแล้วปลูกหมุนเวียนเลยเนาะ
อ้าวหมุนเวียนเนี่ยหลายๆอย่าง
เอาไอ้ ไอ้พวกที่ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเราเก็บได้ทั้งปีเราเก็บได้ทั้งหมดเลยเนาะ
อ่ะ กล้วยเก็บไปก่อนกล้วยเก็บพอขนุนแก่ก็เก็บขนุน
อ่า
อ่ะ มะยงชิด ได้ลูกก็เก็บมะยงชิด
เออ
ฝรั่งได้ก็เก็บฝรั่งคือเดือนหนึ่งนี่คือรายรับมันจะต้องเข้า
ปลามันก็วนไปปล่อยไปจับสามเดือนทีอะไรหกเดือนที
เออ อ่ะ
แล้วแต่เนาะ
คุกอ่าแนะนำนะไม่ได้ให้ไปปล่อยปลาฉลามปลาวาฬนะมันอย่างนั้นไม่ต้อง
โอ้โห จะบ้าเลย
เอาถ้าปลานิลปลาดุกก็พอแล้ว
อ่าปลานิลปลานิลนี่ก็ดีเลยนะ
เออ อ่ะ
ปลานิลนี่กำลังดี
ปลาสลิดนี่บางบ่อใช่ไหมแต่เรามาทำปลาสลิดนครนายกดู
อ่า โอ้โหขายได้เลยนะ
นี่อ่ะ
โหเรา
พอเราไม่ต้องวิ่งไปบางบ่อ
เออ
อ่า
เราวิ่งมาบ่อนี้พอ
บ่อนี้ก็ถุย
อุ้ยแต่เงินดีนะปลาสลิดเดี๋ยวว่าไป
เออ
ปล่อยสักพันตัวสักสามเดือนสี่เดือนนี่เก็บทีหลายแสนนะ
ได้เลยได้ความเลยอ่า
ถ้าบ่อใหญ่ๆอะนะ
เอาแล้วไอ้หลานวันนั้นเห็น อะไรนะ ยายแม้นเหรอ
ยายแม้นอะทำไม
เอาเอาแกเข้ามาทำงานด้วยเหรอ
โอ้ย ทำงานที่ไหนนะ
ที่ช่องเนี่ย
ใช่มียายแม้นอยู่ไม่รู้ว่ายายแม้นเขาคลิปคลิปยายแม้นเขาจะออกก่อนหรือออกหลัง <laughs> ไม่รู้นะ
เออ ไม่เห็นเข้ามาแล้วก็ไม่รู้เอาถ้ายายแมนมานี่ใครต้องออกอ่ะ
ก็น่าจะเป็นลุงอึ่งแล้วแหละต้องออก
<laughs> เฮ้ยยังอยู่
เราจ้างยายแม้นเราเราว่ายายแม้นกำลังมานะ
ยังอยู่อีกนาน <laughs> ยายแมนกำลังมาแล้วก็ราคาถูกเลยนะ
ใช่ยูดูกระแสต้อนรับแล้วยายแม้นเขาดังนะ
เฮ้ย
ดังกว่าพิทิศเยอะเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นอยู่ด้วยกันก็ได้
เนาะ
เออแบ่งๆกันไป อ่าค่าตัวเดี๋ยวลุงอาจจะเอาน้อยลงหน่อยก็ได้เออใหม่ยายแม่นี่มาเกิดซะแล้ว
<laughs>
<laughs> ก็ก็ขอฝากก็ด้วย
อ่ะ โอเค
สิบเอ็ดไร่หนึ่งงานหกสิบแปดตารางวา
โฉนดขึ้นให้ดูโป๊ะ
โฉนดอาได้
อ่ะนี่
ภาพมุมสูงเดี๋ยวขึ้นให้ดูด้วย
มีมีตลอดเวลาเนาะโฉนดกุดแดงพร้อมโอนรวมโอนเลยว่างั้น
เออ รวมโอนไปเลย
อ่ะรวมโอนเลยนะ
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเวลาเออ
อ่ะก็ลองดูว่าแปลงใหญ่ๆติดลาดยางติดคลองน้ำติดติดคลองชลประทานแบบเนี้ย
แล้วคุณพี่หญิงก็บอกว่าทางด่วนใกล้ๆจะมา
ประมาณตัดผ่านประมาณห้ากิโลเมตรจากแปลงเขาว่างั้น
จัง ก็ไม่ได้ไกลนักหนานี่ห้ากิโลก็
อ่าใช่ เนาะ
แถวชนบทเราก็ขี่รถประมาณไม่เกินสิบนาทีห้ากิโลเนี่ย
อ่าใช่ชนบทได้แต่ถ้ากรุงเทพเนี่ยเลยไปเทิร์นทีนึง
เออ
หลายหลายเรื่อง
<laughs> จะเทินทั้งทีนี่รอยี่สิบนาทีอ่ะ
เออหลายเรื่องเนาะ
อ่ะ ก็ขอฝากด้วยสำหรับวันนี้ ฝากติดตามยายแมนกันด้วย
อ่าแล้ว
แล้วก็ฝากติดตามลุงอึ่งคนดีกรุงศรีอยุธยาด้วย
อ่าจัดไป
เออแล้วก็ฝากลูกฝากหลานฝากป้ารัตนาตอนนี้กำลังถ่ายทำหนังอยู่ไม่เกี่ยวกับป้ารัตนาป่ะ
อ๋อ เฮ้ยถ่ายทำหนังจริงหนังเรื่องอะไรนะจำไม่ได้แล้ว
เออ
หนังสักเรื่องอ่ะ
เสือเสืออะไรนี่เนี่ย
เออเสืออะไรที่แจ๊สเล่นอ่ะ
อ่านั่นแหละก็ขอฝากก็ด้วย
อ่ะเนาะ อ่ะ
ไม่เกี่ยวกับพี่ใจครับป่ะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับป้ารัตนาเลย เกี่ยวกับนี่แปลงพี่หญิงเขานี่
อ่ะโอเค
<laughs> อ่ะถ้าเรานี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
โชคดีมีเงินนะครับ